เติมเงินพิเศษ 600 บาทเข้าบัตรประชาชนกลุ่มพิเศษ 24 มกราคม 65 คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติการเติมเงินพิเศษให้กับประชาชนกลุ่มพิเศษซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่เคยได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาตามโครงการเราชนะเมื่อปี 64 ซึ่งได้เงินโอนเข้าบัตรประชาชนนะครับก็จะโอนเข้าบัตรประชาชนเดือนกุมภา200 บาทมีนา200 บาทและเมษายน200 บาทสามารถนำบัตรประชาชนไปใช้รูดซื้อสินค้าหรือว่าไปสแกนซื้อสินค้ากับร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือร้านค้าคนละครึ่งได้ทั่วประเทศ ย้ำนะครับว่าถ้าไม่ทราบว่าได้รับสิทธิ์หรือเปล่าให้นำบัตรประชาชนของท่านไปสแกนตรวจสอบดูได้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและร้านคนละครึ่งนะครับ